ยังไม่คิดว่าเด็กมหาลัยคนหนึ่งจะมีหนี้หลักล้าน โดยที่เราก็เข้าใจว่าช่วงที่แม่ไม่มีพ่อ แม่ก็ต้องเลี้ยงเรา แยมแลกมาด้วยกัน ต่อรองกับความจริงยากเหลือเกินพี่ ชีวิตความเป็นจริงกับชีวิตความฝันอะแยมสู้กับมันจนแบบแยมแทบจะสูญเสียทุกอย่างเลยก็ว่าได้ จุดที่มันทำให้ให้แยมเริ่มเปลี่ยนเลยก็คือช่วงโควิด มันทำให้แยมได้เห็นลู่ทางอะไรบางอย่าง เอ๊ะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าจะมีนักพากย์นิทานหรือนักพากย์การ์ตูนเพิ่มไปใน TikTok สักคนนึงอะไรเงี้ย ก็เลยลองทำแล้วผลตอบรับมันดีเกินคาดมาก อย่างที่แยมบอกว่าชีวิตแยมแม่งติดโคตรติดลบอะติดลบด้วยหนี้หลักล้านจากแบบของแม่ที่ยังเคลียร์ไม่จบจนแยมต่อรองกับมัน อืมยากมาก จน จนแยมคิดว่า ฝันไปเถอะ แค่ลงมือทำมัน ก่อนที่อนาคตเราจะไม่มีโอกาสได้ได้ฝันอะไรเงี้ย